สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ช่องสมบอยทุกคนเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆ สบายดีกันหรือเปล่านะครับ และสำหรับพี่สมบอยนะครับ ช่วงที่หยุดไปเนี่ยก็โอ้โห พอดีนะครับ เกิดอาการปวดหลังครับ นั่งทำงานนานไปหน่อยครับ แล้วก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายนะฮะ ก็เลยเกิดอาการบาดเจ็บที่หลังขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องขอหยุดไปพักรักษาตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ และสำหรับน้องๆก็เช่นกันนะครับแหมเวลาที่เราทำอะไรนานๆนะครับ อยู่ในท่าเดิมนานๆเนี่ยยังไงก็อย่าลืมขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะครับ โอ้โหจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บอย่างพี่สมบอยนะครับ และสำหรับคลิปวันนี้นะครับ โอ้โหหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม warm up กันแบบเบาๆกันก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอาตัวละคร Trevor Henderson นะครับมาลองแปลงร่างให้กลายเป็นร่างนิวเคลียร์กันดูนะฮะ ก็เดี๋ยวมาตามดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าตัวละคร Trevor Henderson ตัวไหนเนี่ยที่เป็นร่างนิวเคลียร์แล้วเนี่ยตัวไหนจะเท่ที่สุดนะฮะ ก็ยังไงก็ชอบตัวไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โอ้โห นี่ครับมาดูกันที่ตัวแรกอย่าง Anxious Dog Nuclear ครับ โอ้โห นี่ครับดูกันก่อนครับ Anxious Dog Nuclear นะฮะ นี่ครับ โอ้โห ใบหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับ มีแสงสีเขียวๆแบบนี้นะครับลำตัวนะฮะ โอ้โห กลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะฮะ เขียวดำแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับตัวแรกของเราเลยนะ Anxious Dog Nuclear เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผม อ่า นี่ฮะ โอ้โห Big Charlie Nuclear นะครับ นี่ครับ โอ้โห กลายมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอ้แล้วเหมือนช่วงนี้จะมีสีเหลืองๆเลยนะฮะ เหลืองๆส้มๆนะครับ นี่ฮะ โอ้โห แล้วดูเส้นผมของบิ๊กชาลีครับ นี่ครับ ไปย้อมสีเขียวมานั่นเองนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้นะครับ มีเป็นลายๆนะฮะ เหมือนเป็นแนวกระดูกสันหลังของบิ๊กชาลีนั่นเองนะครับ โอ้โห เท่ระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันที่ตัวต่อไปกันบ้างครับ อย่าง Breaking News นะครับ เดี๋ยวขอเสกเป็นตัวเล็กมาแทนนะครับ Breaking News นะฮะ อ่า ป้าบ โอ้โห นี่ครับ Breaking News แบบนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ โอ้โห นี่ครับ ดูลักษณะกันใกล้ๆนิดนึงครับ นี่ฮะ ก็เป็นเขียวปนกับเหลืองส้มนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ โอ้โห ดูช่วงเท้าครับ ช่วงเท้าของ Breaking News นะฮะ ใน Breaking News นิวเคลียร์นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีสีเหลืองข้างหนึ่งนะครับ สีเขียวข้างหนึ่งนะครับ แหม ก็เรียกได้ว่านะครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตัวต่อไปอย่างหนอนสะพานกันบ้างครับ ถ้าหนอนสะพานเป็นร่างนิวเคลียร์จะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ โอ้โห หนอนสะพานนิวเคลียร์นะครับ เป็นอย่างนี้นั่นเองนะฮะ มีสีเขียวสีส้มเช่นกันนะครับ โอ้โห และลายที่ลำตัวนี่ถือว่าเท่เลยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห แล้วผิวหนังนะครับ ช่วงสีดำๆก็จะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างนะฮะ นี่ครับ หนอนสะพานแบบนิวเคลียร์นะครับ เดี๋ยวลองเปิดหน้าหนอนสะพานดูซิว่าเป็นยังไง อ่ะนี่ครับพอเราเปิดหน้าหนอนสะพานนิวเคลียร์ออกมานะครับโอ้โหข้างในก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับโอ้โหมีมีฟันสีเหลืองประมาณสามซี่ด้วยนะโอ้โหหนอนนิวเคลียร์เรานะฮะ อ่ามาต่อกันที่ Cartoon Dog กันบ้างนะครับ Cartoon Dog นิวเคลียร์นะครับออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ป้างโอ้โห นี่ครับ Cartoon Dog นิวเคลียร์ครับโอ้โหและถุงมือแกนะฮะเป็นสีเขียวไปเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเขียวสะท้อนแสงเลยนะฮะส่วนช่วงลำตัวนะครับเราจะเห็นได้ถึงโอ้โหเป็นลายเหมือนเป็นลายโครงกระดูกของ Cartoon Dog เลยนะฮะส่วนด้านหลังก็โอ้โหนี่ครับเหมือนเป็นลายสักของทางด้าน Cartoon Dog เลยนะฮะนี่ครับ Cartoon Dog นิวเคลียร์เรานะฮะ ไปกันต่อที่ Chicken Ghost บ้างครับ Chicken Ghost เวอร์ชันนิวเคลียร์จะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ป้ามโอ้โห นี่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าความเท่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Chicken Ghost นิวเคลียร์นะครับโอ้โหแล้วดูช่วงขาของเขาครับนี่ฮะ โอ้นี่ด้านหลังครับโอ้ด้านหลังนี่ก็เท่นะครับเนี่ยโอ้โหมีลายเขียวๆแวบๆขึ้นนะฮะแม่ก็เรียกได้ว่านะครับความเท่ของ Chicken Ghost นี่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย มาต่อกันที่พี่ Costume Man กันบ้างนะครับพี่ Costume Man ถ้าเป็นเวอร์ชันนิวเคลียร์แล้วจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ป้ามอ้าวโอ้โหยังไงครับเนี่ยดวงตาของพี่ Costume Man นะครับโอ้โหกลายเป็นสีส้มเลยนะฮะโอ้โหมีส้มเขียวแวบๆอยู่ข้างในนั้นนะฮะโอ้แล้วใบตาเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับพี่ Costume Man ครับไหนลองดูด้านหลังพี่ Costume Man หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับโอ้โห นี่ฮะลายพร้อยไปเลยทีเดียวนะครับโอ้โหลายสวยไปเลยทีเดียวนะครับพี่ Costume Man นะฮะนี่ครับและส่วนทางด้านเสาอากาศของพี่ Costume Man ก็จะมีสีเขียวปนมาด้วยนะครับแบบแวบๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาดูกันต่อที่ตัว Country Road Creature กันบ้างนะครับถ้าเป็นร่างนิวเคลียร์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ป้าง โอ้โห นี่ครับกลายเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหเหมือนเป็นหน้ายิ้มเลยนะฮะโอ้โหเหมือนเป็นผีกุมารยิ้มได้เลยนะครับนี่โอ้โห ด้านหลังเป็นไงบ้างครับด้านหลังด้านหลังยังไม่ค่อยมีลวดลายน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ Country Road Creature เวอร์ชันนิวเคลียร์ของเรานะครับ เอาละครับนี่ครับและนี่ก็คือ Day สิบเจ็ดเวอร์ชันนิวเคลียร์นะครับโอ้โหจะเห็นว่าลวดลายอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสีเขียวตรงหนวดของ Day สิบเจ็ดนะครับโอ้โหแล้วดูเหมือนตัวนี้นะครับจะมีร่างของใครอยู่หรือเปล่าครับและนี่ครับก็คือ Day สิบเจ็ดเวอร์ชันนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผม มาต่อกันที่ตัวอย่าง Forgotten Baby กันบ้างครับอ่าโอ้โหนี่ครับ Forgotten Baby เรากลายเป็นร่างนิวเคลียร์แล้วครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลวดลายจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับแล้วก็ที่ดวงตานะครับเหมือนจะมีสีส้มเล็กน้อยนะครับนี่ครับ Forgotten Baby แบบนิวเคลียร์นะฮะต่อกันที่ตัวอย่าง Fully Grown กันบ้างนะครับ Fully Grown นี่ถ้าเป็นนิวเคลียร์จะเป็นยังไงครับโอ้โหต้องดูใกล้ๆครับ Fully Grown นี่ฮะโอ้โห มีตาส้มๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางด้านขานะครับจะเป็นลายนะฮะจะเป็นลายเยอะหน่อยนะครับตรงลักษณะตรงนี้นี่คล้ายๆ Day สิบเจ็ดเลยนะตรงช่วงหน้าอกนี่คล้ายๆตรงหน้าของ Day สิบเจ็ดเลยนะฮะจะมี มีเป็นนี่ฮะคล้ายๆกันตรงนั้นเลยนะฮะโอ้โหน่าจะเป็นลวดลายนะฮะมากันต่อที่ตัวอย่าง Good Boy บ้างครับ Good Boy นิวเคลียร์จะเป็นยังไง นี่ครับโอ้โหเหมือนเหมือนหมาใส่ชุดนะฮะเหมือนหมาใส่เสื้อเลยนะครับแล้วก็ดวงตานะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะโอ้โหแต่แกจะแวบอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ของ Good Boy นะฮะ อ่ามากันถึง Headlight บ้างครับ Headlight นิวเคลียร์จะเป็นไงครับ Headlight นิวเคลียร์นะฮะ นี่ครับ Headlight นิวเคลียร์แล้วครับโอ้โห ตรงช่วงที่เป็นหลอดไฟนี่เป็นสีเขียวเลยนะครับโอ้โหนี่ครับแล้วไหล่ด้านนี้ก็เป็นสีเขียวครับ ลำตัวนะครับมีลวดลายของร่างนิวเคลียร์บ้างนะครับแล้วก็ที่เท้าข้างนี้ครับโอ้ที่เท้าข้างนี้แกเป็นสีส้มเลยนะฮะเป็นสีส้มเหลืองเลยนะครับโอ้โหพี่ Headlight เรานะครับด้านหลังเป็นไงครับนี่ครับลวดลายก็จะประมาณนี้นะฮะทางด้านพี่ Headlight นิวเคลียร์ของเรา อ่ามากันที่ Highway Worm บ้างครับ Highway Worm นิวเคลียร์จะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปเทียบกับหนอนสะพานนิวเคลียร์นะครับว่าจะคล้ายกันหรือเปล่านะฮะนี่ครับเอามาเทียบกับทางด้านหนอนสะพานนิวเคลียร์นิดนึงนะครับก็ ลักษณะเขาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่า Highway Worm นะครับโอ้โหด้านหน้าแกนี่เป็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ครับนี่ฮะแล้วลวดลายที่ลำตัวก็จะต่างกันนะครับนี่ฮะจะไม่เหมือนกับทางด้านหนอนสะพานซะทีเดียวนะครับเอาละครับมาถึงตัวอย่างโฮแมนกันบ้างนะครับโอ้โหโฮแมนนะครับโฮแมนนี่มีพลังจิตนะครับเข้าไปใกล้ๆนี่จะโดนพลังจิตตลอดเลยนะฮะนี่ครับโฮแมนลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะโฮแมนนิวเคลียร์นะครับโอ้โหด้านหลังเท่ครับด้านหลังลายเยอะหน่อยนะฮะแต่ด้านหน้าลายอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับโอ้โหอ้าวโอ้โหโดนพลังจิตของโฮแมนจัดการไปซะแล้วนะฮะพี่สมบอยมากันที่ตัวอย่าง Humanoid Rabbit บ้างครับ Humanoid Rabbit ถ้าเป็นนิวเคลียร์จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหนี่เลยฮะกระต่ายนิวเคลียร์เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหแล้วดูมือแกครับนี่ครับมีเหลืองๆไฟๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับมีลวดลายตามนี้เลยครับนี่ฮะโอ้โหนี่คือกระต่ายนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผม มาถึงตัวอย่าง Long Horse นะครับถ้าเป็นนิวเคลียร์จะเท่กับเขาหรือเปล่านะฮะ อ้าวไปแล้วครับโอ้โหลำตัวเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับโอ้โหจะมีแค่ทางด้านหัวกะโหลกของ Long Horse นะครับที่มีลวดลายเท่านั้นนะฮะถ้าช่วงลำตัวของ Long Horse นี่เป็นลวดลายที่น่าจะเท่กว่านี้นะครับมาต่อกันที่ตัวอย่างเจ้า Milkwalker ครับ Milkwalker นะครับถ้าเป็นร่างนิวเคลียร์จะเป็นยังไงนะครับ ป้าบนี่ครับโอ้โห จากกล่องนมนะฮะกลายเป็นกล่องนมปรมาณูกันเลยทีเดียวนะครับลวดลายที่แขนนี่สวยนะครับนี่นี่ครับลวดลายที่แขนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะโอ้แล้วก็มีสีเหลืองส้มแวบๆอยู่ด้วยนะครับโอ้หลังกล่องเป็นไงครับหลังกล่องหลังกล่องก็มีลวดลายเหมือนกันนะครับนี่ครับทางด้าน Milkwalker แบบนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมเอาละครับและสำหรับการจับตัวละคร Trevor Henderson นะครับมาแปลงร่างให้เป็นร่างนิวเคลียร์นะครับสำหรับ part ที่หนึ่งนะครับก็ขอหยุดตรงนี้ก่อนนะครับโหเพราะว่าตัวละครค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ของเราตัวละคร Trevor Henderson แบบนิวเคลียร์เหล่านี้กันนะครับว่าตัวไหนจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ของเราตัวละครนิวเคลียร์กันเลยอ่ะไปเริ่มแล้วครับโอ้โหนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหต้องตามดูกันนะครับเหมือนทางด้าน Milkwalker นิวเคลียร์นะครับจะไปลุมสู้กับใครอยู่หรือเปล่าครับโอ้โหและตอนนี้นะครับมีใครหายกันไปบ้างแล้วครับเนี่ยโอ้โหตามดูกันไม่ทันนะครับแต่เหมือนทางด้านเดย์สิบเจ็ดนิวเคลียร์นะครับจะยังอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านเฮดไลท์นิวเคลียร์เรายืนทำอะไรกันนั่นโอ้โหอ้าวเฮดไลท์นิวเคลียร์หายไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้เหมือน milkwalker นิวเคลียร์กำลังสู้กับทางด้านลองฮอสนิวเคลียร์อยู่นะครับโอ้โหแล้วตอนนี้เดย์สิบเจ็ดไปแล้วครับเดย์สิบเจ็ดตอนนี้ยังโอ้เจอหนอนไฮเวย์กระโดดโจมตีนะครับแล้วยังไงครับตอนนี้เหมือนโฮแมนโฮแมนก็หายไปแล้วครับเอ้าไฮเวย์เวิร์มไฮเวย์เวิร์มมากระโดดโจมตีใครครับตอนนี้อ้าวแล้วบิววอลเกอร์โอ้บิววอลเกอร์ยังไงครับบิววอลเกอร์นิวเคลียร์ไปกระทืบตีหนอนไฮเวย์เวิร์มนะครับโอ้โหตอนนี้เป็นการต่อสู้กันนะครับโอ้และด้านนู้นครับเหมือนจะเป็นเดย์สิบเจ็ดนะครับที่กำลังจะไปไล่ตัวอะไรอยู่ครับนั่นนั่นตัวอะไรครับวิ่งไปวิ่งมาโอ้ดูทรงเหมือนจะเป็นชิคเก้นโกสนะครับอ้าวไปครับแล้วไฮเวย์เวิร์มตามล่าเจอแล้วครับโอ้ตอนนี้นะครับยังไงครับเป็นการต่อสู้ของไฮเวย์เวิร์มนะครับชิคเก้นโกสแล้วก็ทางด้านเดย์สิบเจ็ดนิวเคลียร์นะครับโอ้เดย์สิบเจ็ดนิวเคลียร์จับกินไปแล้วครับโอ้แล้วโอ้โหไปอย่างเร็วครับเดย์สิบเจ็ดเดย์สิบเจ็ดแกสไลด์ไปเลยนะฮะไฮเวย์เวิร์มนิวเคลียร์ก็หนอนก็ยังไงครับกระโดดหนีหรือเปล่าฮะโอ้ยังไงครับสู้กันไหมอ๋อเป็นเผ่าเดียวกันครับโอ้สองคนนี้ก็เป็นเผ่าเดียวกันเขาไม่สู้กันหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะน่าจะใช่นะครับโอ้แต่เหมือนจะไปวิ่งไล่ตัวที่หายตัวอยู่นั่นเองนะครับโอ้โหไอเราก็นึกว่าเขาจะสู้กันนะฮะเอานะครับและสำหรับคลิปจับตัวละครเทรเวอร์เดนสันนะครับมาแปลงร่างเป็นร่างนิวเคลียร์นะครับแหมน้องๆชอบตัวไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้กันด้วยนะครับผมนี่ครับกดเลยนะฮะนี่ฮะและสำหรับคนที่รอดูคลิปแบบละครนะครับโอ้โหยังไงก็อย่าลืมติดตามต่อกันในคลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ